สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เอาปลาหน้ามนิสาเด้อมาเนี่ย ลากปลาลากปลา ตกก็บ่ได้ ใส่หม่องก็บ่ได้ว่านแหก็บ่ได้ บัดนี้เอาแยงใหญ่เลยได้มากวาดเอาบัดนี้ มาเด้อผู้ใดว่าง มากินแปะซะ <laughs> แปะซะอหลีเด้ออันนี้ นี่ทำกระสังไว้ใส่ป่านี่ กวาดได้แล้วก็เอามาใส่ไว้นี่ ทำกระสังไว้ พูน แยงใหญ่ เอาแยงใหญ่มากวาดเลยหมดปัญญา หมดความสิเอา กวาดสองข้างมาเลยถ้าเบิ่งเด้อมันสิได้หรือบ่ได้ เอาแนวใดก็เอาบ่ได้โอ้มีปลาในสระก็ยังกินบ่ได้ คน กำลังมา
มันอยู่น้ำพ้น
ถ้าเบิ่งปลาแต่ปลาหลายอหลีได้ปลากินบ่ได้เลยปลา
ทีนี้นี่ บ่แต่ว่าทางมันไปดิเฮ้ย อีหลีเลย
ไม่หยัง
ตัวใหญ่ เออให้มึงถ่ายลง YouTube อยู่ห่ะเด้อ
<laughs>
เร็ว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 ดึงไป
โอ้เอ๊ะแท้ครับคุณเนี่ย ติดตาลิกติด
เอาปลากินปีใหม่เด้อผู้ใดยังบ่มีกับแกม ผู้ใดยังบ่มีกับข้าว
โอ้
ทางผู้จนสิฮอดฝั่งล่ะ
มีไหม
ไป
ถ้ากวาดแยงใหญ่บ่ได้ก็จักสิว่าแนวใดล่ะ ใส่หม้องก็ยังบ่ได้ กางหม้องไว้ก็ยังบ่ได้กิน ทำทุกวิธีทางอันนี้คือสิวิธีทางสุดท้ายละยังบ่สุดท้ายดอกเนาะสุดท้ายคือสูบน้ำออก <laughs> สุดท้ายคือสูบน้ำออกได้กินแน่นอน
ถ่ากันนอนทางนั้นเนาะ คืนแล้วเข้าไปหลอกๆของเขาเขาไม่ได้มีอย่างนี้เขาหลอก เอาต้นหลากเนาะ
มันคือสิลากได้เนาะ ข้างละสองคน เก่งขนาด
อ้าว การออกตัวเป็นธรรมดาเด้อ
ลงมานำ
<laughs> เก่งขนาดข้างละสองสามคน แยงใหญ่
ข้างนอกหัวเลย
หากินง่ายด้วย
เอา
ปลาบงปลาบอน
ตีนมันต่ำลงเด้อ อย่าให้มันลอยเด้อ
เย็นเพราะว่า
โอ้ย กี่ขาหลากหลายอยู่ดอกเด้อ พามือไหลหน่วยอยู่
มีเรือลำหนึ่งเด้ออยู่ห่ะ
ทางไหนทางผม
ทางบ่ได้อยู่ในกก เรือลำหนึ่ง เอาขึ้นอยู่ในป่าไว้
บ่ได้
เอามาเอาอยู่ เอามาอยู่ห่างปืนเอาอยู่
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งปลาพี่น้องจ๋า ถ้าเบิ่งปลา มาละ มาละ ทางนี้ก็สิมาฮอดละ
แต่ว่ามันย้ายมันอยู่ละฟังทางนั้น อ๋อ เฮ้ย มีเพียงหัวเข้านี่ เออ
มาแล้ว มาแล้ว เออ บ่จุบบ่จับ บ่ตื่นแยงตื่นคนเลยป๋า
มันหนาว มันหนาว
ปลาหนาว
น้ำบ่หนาวเด้อ
อยู่น้ำบ่ได้หนาวแล้วลงมาเบิ่งไหม
บ่ ขี้ตั๋วกัน
โอ้ย บ่ได้หนาวเลยเขา
ขี้ตั๋วกันลง
โอ้ย อุ่น
เอาไปได้ปะนี่
อย่ากินนะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ตีมันกัน ตีมันเบิ่งหาบกัน
ไปกันเลย เดี๋ยวเขาจะดึงเนื้อให้
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ตีมันให้มันลอยครับ เหยียบไปครับ ไปเลยครับ น้ำดีนคือกัน
ตกใจบ่นี่
น้ำก็ตกใจบ่อยู่ในน้ำก็ตกใจ
หนาว ฮ่าดิโอ้ ปลาเราไม่อยากเอามะพร้าวล้างหน้า
มันตื่นน้ำเข้า
ตึกแห่ก็บ่ได้ใส่หม่องก็บ่ได้ตกเบ็ดก็บ่ได้ว่านแห่
ถ้าไม่จ่ายได้มัน ถ้าไม่จ่ายได้ลากอวน
เดี๋ยวป้อมจม เอาป้อมเข้ามาก่อน
นักป่าได้มันก้อนกลุ่มก้อนได้
อย่าหนักที่จมนี่ เดี๋ยวตีเดี๋ยวเขาดึงนะ
ปลาบึก5 ตัวเขาได้อยู่ในนั้น
เอาออกมาจากสระหน่อยๆ
เอาออกมาก็5 กิโลแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จำได้อยู่
ว้ายน่ารักจังเลย
เฮ้ยยังมาที
ว้าวเหมือนในสระอ๋อตุ้ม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  เอ้ยอย่าออกนะ
ดีไหม
อ๋อออกล่ะ
เป็นยังตัวน้อย
ไปไหน
เดี๋ยวไปก่อน
ว้าว
ดึงขึ้นมาก่อนละ
ว้าว2 ตัวออกไปแล้วค่ะไปเลยไปแพร่พันธุ์ใหม่ คักแท้
ตีนอยู่
ป้ามีแต่ปลาปากไง
ตัวตายมันลงมา
เอาบ่เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดเวกเฮ็ดงานกันเด้อดึงก่อน
ตีนนะยังมาหอดผมเลย
ป่าไว้ก่อน
มันมาหากันพันเขาหากัน
ถ้าเบิ่งป่าถ้าเบิ่งป่าเด้อจ้าลงไปละ แม่น้ำพลอยสิลงไปป่าใหญ่ดึง
พันก็ขึ้นมาตุกเอา เอาพันดึงขึ้นมาหาว ใช้บอตีนมันพัน
อ๋อ
เคยกำลังพันอยู่พี่
ปลาบึก
พันขึ้นมาฮอดกัน
ปลาบึก
พันอาจจะมองคนเดียวอยู่
ปลายังเกาะ
ดึงขึ้นตีนเลย
ปลาบึก
ระวังปลาบึกต่ำเด้อ
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อเบิ่งไซส์หน่อยเด้อ เบิ่งไซส์หน่อยเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อ
ที่ได้ปลาบึก โอ้โห มีเยอะ
ไม่ใช่ได้มือ
ผู้ใดมีตัวนึงเห็นทหารเลยตัวเดียว
ลุกขึ้นแล้วก็ดึงขึ้นมาหันพิ
น้ำโลไป ตัวเดียวนะได้
โอ้ปานควายน้อย
เศร้ากว่าโล
ปลา
เอาปลานี่กินบ่
ได้สมัย
มันกิน
บ่กินเลยบ่ปลากินพืชไป
ปลานิ่นไปใส่หมดเออ
ปลาเฮาเกินนี่น้อยจ่อยไปสิแม่ของง่ายบ่
ปลานิลมันกี่จมด้วยปลานิล
ปลาเฮาเกินนี่
โอ้กุ้ง
ค่ายเข้าไป
ปลายังเกาะปลาบึกบ่
ระวังนะมันแข็ง
เอาบ่ใหญ่ปลาบึก
เอาไว้เห็นหยังล่ะ
ลงไว้กับสั่ง ผู้มีนะฮะเขามีคนสนใจเราโพสต์ลงไปมีคนสนใจ
ขายเลย
ยายทำยายยาน
โทรศัพท์
ไปเลยแม่ไปเอามาเลยแม่บ่ได้เด้อ
เพียจะอาจารย์มึง
ระวังมัน
ปลานิลไปใช่ปะ
อ๋อเงียบมันขึ้นเหลี่ยมใช่ปะ
โอ้ตัวยาก
เสียบ
ไปทางลัดไปทางลัดปลาอาโจมขึ้นดู
จับหาง
เอาจงคนละข้าง
ว้าได้มาขึ้นพี่น้องจ๋า
ระวังไว้ระวังมันสิมือเลยปลาสองคน
ซ้ำผอมเลยซ้ำผอมเลย
คอมพตี
ปลาบึกไง
นั่งบ่ได้เอาเนี่ยมานั่งบ่ได้เอาเนี่ยมาเก็บปลาไปลงแล้วบอกเอากระยังมาด้วย
กัดมือ
ปลากระยังไม่ใส่
เอาไปใช่
อืม
ยังไม่ได้ตัว
หัวแข็ง
ปล่อย
ปล่อยไปลูก
มาเอาไปถูกกล้วยโอ้โหแกทุเรียนปล่อยไปละ
อีกรอบหนึ่งอยู่บ่
โยมไปทีละ
ลองเบิ้ง
เออ
เรือแก่เรือแก่ไก่คน
เพราะว่า
ธรรมดามันติดมากเลย
เนาะเพราะธรรมดามันต้องจักตัวสองตัว
บ่มีเขาตัวน้อยเลยนะ
บ่ได้มีปลานิลจักตัวเลยตัวน้อยก็บ่มี
ตีมันต้องตีตีมันต้องตี
แม่ต้องตีนถ้าห้องแก่ที่
ยังนั่ง
มันอย่างมันคืออยู่ทางผีแล้วไปเอา
ตีนมันลอยบ่
ปลาก็บ่มีได้ปลาบึกปลาบึกบ่ได้ปลาบึกตัวหนึงกับปลาน่ะ
ถามปะพอบุกบ่พอบุกบ่
เบิ่งผู้30 โลได้เงียงเพิ่นเกาะบ่
มากขึ้นมาหากู
ปลาบึกใหญ่
ไหลลงไปใส่อันปลาบึกอันนี้
เออทิมโคหันเสือเบิ่งเอารถบ่อยากขึ้นสภาพอ๋อนอนตายคงดึงเกาะสองบัดนี้ค่ะได้ปลาบึกกับปลาตะเพียน
โอ้ยยังคือผัก
ปลาตะเพียนอย่าไปอันนั้นมันดึง มาอีกรอบที่สองรอบแรกได้น้อยหนึ่งป่ามันไปใส่มันเฮ็ดเบาทางไตบ่ป่าบ่มีป่านะบ่มีเลยป่านิ่นป่านิ่นบ่มีเลยได้ปลาตะเพียนไงนี่แต่ปลาตะเพียนอยู่กะละมังวังสาวนี่ล่ะขนาดอันแยงใหญ่เลยได้นี่มึงนี่ปลาตะเพียนงามงามมีโตเป็นโล2 โล ปลานิลบ่เห็นเลย น้อยใหญ่ก็บ่เห็นเลยปลานิล บ่มีจักโต
เออ ตัวน้อยก็บ่เห็น
แทนที่สิติดแยงมา
มันไปใส่
มารอบที่สอง ถ้าเบิ่งรอบที่สอง
หาปลาไม่ละกินบ่ได้ หาปลานั่น
เอาตีนเหยียบ เหยียบ เหยียบ เออ มันลงเลย
ถ้ารอบนี้บ่ได้ก็แล้ว บ่ได้กิน สูบสระอย่างเดียว
ตายเขาเลย
นั่นแหละเนาะ ยาย ปลานะฮะเนาะ
ฮะ
ปลาอันนี้แหละที่เป็นหมู่เป็นหมู่ฮะ เออ
ปลาอันนี้ค่ะ
ปลาหัวแข็งฮะ
ที่ว่านลงไปนี่หัวอาหารน่ะเป็น
มันขึ้นมาเล่นน้ำคือกัน
เออ
โอ้ มีแต่ปลาไซงามๆ
ดูแลเมีย
เอาลง คือตัวมันใหญ่ มันใหญ่แบบนี้
เลย